ไม่ต้องจ่ายทั้งต้นไม่ต้องจ่ายทั้งดอกหยุดไปเลยแล้วก็เหมือนเริ่มต้นสัญญานับหนึ่งใหม่อีกทีหนึ่งลูกค้าทุกคนนะครับที่มีผลกระทบในเรื่องการทำงานหรือผลกระทบด้านโควิดโดยตรงนะครับยื่นเข้ามาได้เลย
ไม่ต้องจ่าย อ่า อืม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Field Auto Story ครับผมกับ YouTube Channel Field นะครับ Channel ที่จะให้ความรู้ในทุกๆเรื่องสำหรับคนใช้รถนะฮะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนก็ตามนะครับแล้ววันนี้นะฮะเราอยู่กันที่โชว์รูมฟอร์ดนีโอพระราม2ครับและแน่นอนครับสิ่งที่ทุกๆคนอยากจะรู้กันในช่วงนี้นะฮะนั่นก็คือเรื่องของการพักชำระหนี้นั่นเองนะครับมีมาสักระยะหนึ่งแล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับหรือว่าหลายๆคนที่ทำไปแล้วแต่ว่าอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงก็ตามนะครับหลายๆคนอยากจะรู้เรื่องนี้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาฟังนะครับจากปากของเจ้าหน้าที่ทางไฟแนนซ์เลยนะครับและเราอยู่กับเจ้าหน้าที่จากธนชาตินะครับสวัสดีครับพี่โอครับเดี๋ยวพี่โอแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ครับผมพิริยพงษ์รัตนานุวงศ์ชัยนะครับหรือว่าโอนะครับเจ้าหน้าที่การตลาดเช่าซื้อรถยนต์นะครับของธนาคารธนชาติครับผม
ครับผมก็ตามหัวข้อนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมารู้เรื่องของการพักชำระหนี้นะครับเดี๋ยวต้องถามพี่โอก่อนว่าการพักชำระหนี้เนี่ยคืออะไรพี่โอช่วยแนะนำนิดนึงครับ
ครับ ก็คือเราที่ทำเรื่องพักชำระหนี้เนี่ยตอนนี้ธนชาติตั้งโครงการขึ้นมาว่าชื่อโครงการว่าตั้งหลักนะครับผมลูกค้าที่ได้รับผลกระทบ ในเรื่องของงานนะครับก็คือไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติอย่างเงี้ยสามารถทำเรื่องขอยื่นพักชำระหนี้ได้กับทางธนาคารธนชาตินะครับผมเรียน
อ่า อือฮึ อยากรู้ว่าคุณสมบัติของคนที่จะไปลงทะเบียนเนี่ยครับพี่โอต้องมีอะไรยังไงบ้างครับพี่โอ
อย่างแรกเลยนะครับคือเป็นลูกค้าธนชาตินะครับผมผ่อนชำระมาไม่น้อยกว่า3งวดนะครับแล้วก็
อืม อ่าฮะ อืม
มียอดค้างชำระไม่เกิน60วัน
อือฮึ
ก็สามารถทำพักชำระหนี้ได้ครับ
อ๋อค้างชำระก็คือการส่งล่าช้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับไม่เกิน60วันนะครับ
ไม่เกิน60วันนะครับหรือว่าจะเปรียบว่าเป็นคนที่ไม่ได้จ่ายค่างวดมา2งวดอย่างนี้
ใช่ใช่ ประมาณ2 งวดอ่ะ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
ไม่ต้องไม่เกิน60วัน
60วันถูกต้อง
ค้างชำระค่างวดไม่เกิน60 วันก็ยังสามารถที่จะทำได้
60วัน ทำได้ใช่ทำได้นะครับก็
นะครับ อืม
ลูกค้าสามารถเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับในเว็บไซต์ของธนชาติหรือว่าพิมพ์ง่ายๆก็คือพิมพ์
อืม
Google นะครับแล้ว
อื
search ชื่อว่าธนชาติตั้งหลักนะครับผมแล้วเข้าไปลงทะเบียนได้ในนั้นนะครับกรอกคือรายละเอียดชื่อที่อยู่เบอร์โทร
ม อ่า อ่า
แล้วก็เลขที่สัญญานะครับ แล้วธนชาติเนี่ยจะมีการส่ง SMS กลับมาให้ลูกค้าอีกทีนึง
อืม
เรื่องระยะเวลาในการ รอผลนะครับประมาณ
อ่า
7-14 วันหลังจากนั้นเนี่ยจะส่ง
อืม
SMS กลับมาอีกทีนึงเพื่อให้ลูกค้าอัปโหลดรูปภาพพวกบัตรประชาชนเข้าไปแล้วทีนี้ก็คือรอผลอนุมัติอีกทีนึงนะครับว่าจะได้พักได้กี่งวดก็คือ
อ๋อ อันนี้ก็คือการ
3งวด4งวด5งวด6งวดก็คือประมาณนี้ตอนนี้คือช่องทางเดียวที่เราให้ทำคือผ่านเว็บไซต์หมดเลยคือไม่ต้องไปทำหน้าสาขาก็คือสามารถทำผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
อ่าฮะ เขาเรียก อ๋อ ครับ คือสาขาตอนนี้ทำไม่ได้
ใช่
ใช่ไหมครับลูกค้าจะสามารถทำได้ช่องทางเดียวเลยก็คือผ่านทางเว็บไซต์เท่านั้นนะครับหรือว่าในแอปของธนชาตินี่มีด้วยไหมครับ
ใช่เว็บไซต์ ในแอปไม่มีครับเพราะว่าอันนี้มันเป็นโครงการพิเศษที่ตั้งขึ้นมาโดยเฉพาะกิจช่วงนี้ก็คือโครงการธนชาติตั้งหลักก็คือมันจะมีอยู่ในแค่ในเว็บไซต์อย่างเดียวนะครับ
อืม อ๋อ ครับก็คือทำผ่านเว็บไซต์นะครับ
ใช่
แล้วในเรื่องของเกณฑ์การพิจารณาเนี่ย
ก็คือลูกค้าทุกคนนะครับที่ มีผลกระทบ
อืม
ในเรื่องการทำงานหรือผลกระทบด้านโควิดโดยตรงนะครับสามารถทำได้เลยยื่นเข้ามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำที่ถูกพักงานหรือว่าลด
อืม
OT ต่างๆหรือว่าธุรกิจส่วนตัวที่ไม่สามารถที่จะประกอบกิจการได้ตามปกตินะครับไม่สามารถที่จะขายของได้ทำให้เราไม่มีรายได้ช่วงนี้ครับสามารถยื่นเรื่องมาพักชำระหนี้ได้เลยนะครับ
อืม แล้วเขาจะพักยังไงครับเป็นการคิดดอกเบี้ยหรือว่าพักต้นพักดอกอะไรยังไงบ้างครับ
ของธนชาติเราอะนะครับก็คือ พักคือไม่ต้องจ่ายทั้งต้นไม่ต้องจ่ายทั้งดอก
อ๋อก็คือหยุดไปเลยไม่ต้องจ่าย
หยุดไปเลยแล้วก็เหมือนเริ่มต้นสัญญานับหนึ่งใหม่อีกทีหนึ่งหลังจากที่กำหนดดีลมาใหม่มันจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับก็คือสัญญาจะถูกเปลี่ยนใหม่ให้สมมติว่าลูกค้าเนี่ย
อ่า อืม อ๋อครับ อืม
ผ่อนทั้งหมด84งวดแต่ผ่อนไปแล้ว 10งวดจะเหลือ74นะครับในสัญญาเก่ามันจะเป็น1ถึง84แต่สัญญาใหม่ที่ส่งไปให้จะเป็น1ถึง74นะฮะเหมือนล้างใหม่เหมือนปิดสัญญาเก่ามาเริ่มสัญญาใหม่ให้นะครับผมเริ่มนับหนึ่งใหม่
อ่า อ่า อ๋อ ครับ อ๋อ
ก็เลยแบบว่า แต่ก็อาจจะผ่อนเท่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
ระยะเวลาเท่าเดิมแต่คือช่วงระหว่างพักเนี่ยก็ไม่ต้องชำระอะไรเลยทั้งต้นทั้งดอกนะครับ
ซึ่งต้องบอกว่าแต่ละธนาคารก็อาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ก็ขึ้นอยู่แต่ละเกณฑ์
ธนาคารอื่นก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้นะครับอันนี้คือเกณฑ์ของทางธนชาตินะครับ
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แล้วการพักชำระเนี่ยได้สูงสุดนานกี่เดือนครับพี่โอ
ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับก็ประมาณ4เดือน4 เดือนซะส่วนใหญ่ก็คือถ้าพักตอนนี้ก็ไปชำระอีกทีก็ประมาณเดือน8เดือน9แต่โครงการเราเนี่ยก็คือสมมติว่าตอนนี้เรายังไม่มีผลกระทบแต่เราสักระยะอาจจะเป็นเดือนหน้าหรือถัดไปมีผลกระทบเนี่ยสามารถยื่นพักได้นะครับเพราะว่าเราให้เนี่ยระยะเวลาสิ้นสุดโครงการวันที่31กรกฎาคมสามารถทำเรื่องเข้ามาได้นะครับ
อืม ส่วนใหญ่ อ๋อ อืม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆจากทางธนชาตินะครับไขปัญหานะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาดูคลิปนี้นะครับหรือว่าใครที่มีคำถามนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้
อืม อืม
นะครับและวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพี่โอนะครับที่ให้ความรู้ของเราครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผมครับครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกับ YouTube Channel นะครับและก็เดี๋ยวเราตามกันอีกหนึ่งคลิปนะฮะเรามีในเรื่องของประกันคุ้มครองวงเงินสินเชื่อนะครับใครที่อยากรู้นะครับรอดูอีกคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
I'll get you up and going out of bed.
Yeah, I don't wanna fall asleep, I don't wanna pass away. I've been thinking of our future 'cause I'll never see those days. I don't know why this has happened, but I probably deserve it.